สวัสดีครับรายการใครๆก็เข้าครัวนะครับวันนี้ติจะมาสาธิตวิธีการทำปากเป็ดทอดแล้วก็ปากเป็ดย่างในแบบว่าโฮมเมดนะครับทำง่ายๆที่บ้าน ส่วนผสมและขั้นตอนน้อยมากนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยจะทำทั้งทอดและทั้งย่างเลยสะใจสุดๆนะครับเอาเป็นว่าเราไปดูส่วนผสมกันเลยดีกว่าครับ ปากเป็ดย่างแล้วก็ปากเป็ดทอดนะครับนี่เลย วันนี้ก็จะมีปากเป็ดนะถ้าซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตมันก็จะมีแบบว่าเลาะผ่าครึ่งมาให้แล้วนะหรือว่าจะเอามาทั้งหัวงี้เลยก็ได้นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาผ่ากันอีกทีส่วนอันนี้เนี่ยจะเป็นกระเทียมสับนะครับกระเทียมไทยก็จะยิ่งแซ่บที่สุดเนาะอร่อย อันนี้ซอสปรุงรสครับ ซีอิ๊วขาวพริกไทยสักหน่อยนะครับอาจจะมีเกลือด้วยก็ได้แต่ที่จริงเนี่ยของแท้เนี่ยจะต้องมีดีด้วยนะดีเป็ดซึ่งไม่เป็นไรนะเดี๋ยวผมจะ ค่อยมา ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันว่าเราจะทำยังไงนะครับ ส่วนอัตราส่วนนะครับสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราครับ foodtravel.tv ครับ มาเริ่มการทำกันเลยนะครับนี่ผมก็จะ เปิดไฟใส่เตาย่างไว้ละเนาะเพื่อที่เวลาเราทำเสร็จก็จะได้เสร็จพอดี มาอันนี้ก็คือจะเป็นปากเป็ดนะครับ ที่เขาจะผ่าเอาแค่ ช่วงล่าง ของปากมาเนาะเอาลิ้นไปเรียบร้อยเขาจะไปทำอาหารจีนกันนะครับช่วงพวกลิ้นเป็ดเนี่ย ส่วน แบบอาหารอีสานบ้านเราเนี่ยก็จะใช้แค่นี้เองเนาะแต่ผมเคยเห็น บางที่นะครับที่แบบบ้านนอกอะไรเงี้ย เขาจะผ่าครึ่งทั้งหัวอย่างนี้เลยแบะออกแล้วที่จริงนะถ้าแบบย่างน่าจะให้แซ่บแท้ๆเลยต้องมีดีเป็ดใช่ไหมดีนะฮะ ทาเข้าไป ทาปื๊ดปื๊ดปื๊ดเนี่ยมันก็จะแบบหวานๆขมๆนิดหน่อยเนาะแล้วก็อันนั้นน่าจะเป็นแบบสูตรดั้งเดิมแท้เลยนะส่วนทอดเนี่ยผมก็จะ แบบว่าตามสไตล์เลยเป็นแบบทอดกระเทียมอะไรเงี้ยขำๆซอสปรุงรสง่ายๆแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าส่วนหัวนี่ผมขอไม่ผ่าแล้วกันเนาะเพราะมันอาจจะดูแบบว่า นะมันจะแบบสยดสยองเกินไปนะฮะเอาเป็นว่าเนี่ยเราแค่นี้ก็โหดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็นะฮะผ่าครึ่งนี้เลย นะครับ เนาะ ส่วนวิธีการล้างนะครับ พอซื้อเป็ดมาใช่ไหมมันจะมีเมือกเมือกเนี่ยหรือว่ามีกลิ่นสาบหรือว่าอะไรก็ตามที่คุณอยากจะล้างแล้วให้มันออกดีๆก็ใส่เกลือเข้าไปครับใส่น้ำส้มสายชูเข้าไปแล้วก็ล้างซาวสักสองน้ำเนาะ มันก็จะไม่เป็นเมือกแล้วก็จะไม่เหม็นนะครับว่าง่ายๆ นะจ๊ะ นี่ผ่าอย่างนี้เลย ส่วนวิธีการทำวันนี้เนี่ยผมจะเอาให้แบบง่ายที่สุดนะครับก็คือ ปรุงให้เหมือนกันเลยเพียงแค่ ถ้าเกิดทางบ้านมีดีปลีนะไม่ใช่มีดีเป็ดนะครับตอนที่เราย่างเนี่ย ก็แค่ทาเอา เปิดให้มันไหลออกมาแล้วก็ทาเข้าไปที่ปากเป็ด ได้เหมือนกันนะฮะง่ายมากๆ <coughs> ตอนนี้ผมก็จะหั่นไปก่อนนะเสร็จแล้ว ล้างซะหน่อยนะครับอย่างที่บอกเกลือแล้วก็น้ำส้มสายชูนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันครับ ครับ แบบทอดแล้วก็แบบย่างเนี่ยเครื่องปรุงเหมือนกันแทบจะทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะคลุกไปทีเดียวเลยนะ พริกไทยครับ ซีอิ๊วขาวนะครับ แล้วก็ ซอสปรุงรสนะครับ คลุกกันให้เข้า ที่เข้ากัน ถ้าอยากได้สีเนี่ย จะซีอิ๊วดำสักนิดหน่อยก็ได้เหมือนกัน ปาบปาบปาบนะครับไอ้ย่างนี่มันอาจจะใช้เวลาสักนิดนึงเพราะฉะนั้นผมก็จะย่างไปก่อนเลย นี่นะครับแล้วก็อย่างที่บอกนะถ้ามี ครับ ถ้าทางบ้านมีเวลานะจะหมักไว้ก่อนก็ได้ครับสักชั่วโมงครึ่งชั่วโมงก็ได้แล้วแต่ความรีบนะฮะ ส่วนถ้าเกิด มีดีเป็ดนะดีเป็ดเนี่ยก็เอาทาเข้าไปหน่อยคือเหมือนกับว่า ไอ้เจ้าปากเป็ดเนี่ยผมซื้อมาจาก ซูเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่เจ้าหนึ่งนะครับคือเขามีแบบปากเป็ดอย่างเดียวเลยเนี่ยขายแต่ว่าจริงๆแล้วตามพวกแบบ บ้านนอกหรือว่าต่างจังหวัดเนี่ยเวลาเขาจะทำเป็ดเนี่ยเขาทำกันแบบว่าทั้งตัวเลย เอาอกเอาสะโพกเอาน่องไปทำลาบใช่ไหม เอาพวกส่วนที่ติดกระดูกเนี้ยอย่างกระดูกหรือว่า อาจจะปีกแล้วก็สับๆเดี๋ยวไปทำต้มแซ่บส่วนไอ้พวก เนี่ยหัวนะครับอย่างปากเป็ดเนี้ยหรือว่าตีนเป็ดหรือว่าปีกเป็ดอะไรเงี้ยเขาเอามาย่างเนาะก็ได้ทั้งตัวพอดีส่วนพวกเครื่องในก็ดีเป็ดก็มาทาปากเป็ดย่างใช่ไหมส่วนพวกตับไตอะไรเงี้ยไส้พุงต่างๆก็ไปทำ ลาบได้เหมือนกันนะเห็นไหมล่ะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยไม่มีดีปลีใช่ไหมก็ไม่เป็นไรนะครับ เรา ทำเป็นแบบโฮมเมดไปก่อน หลังจากย่างเนี่ยผมก็จะใช้ไฟเบานะครับ ไฟกลางค่อนข้างเบาเนาะ ย่างไปเรื่อยๆ เอาส่วนของเนื้อเนี่ยขึ้นก่อนนะเอาส่วนแบบว่าปากข้างล่างเนี่ย แตะกระทะนะครับ ระหว่างนี้ เราก็จะมาทำแบบย่างแบบทอดกันบ้างเมื่อกี้เนี่ยย่างไปแล้ว นี่ครับก็จะมีแค่ซอสเนาะส่วนกระเทียมเนี่ยผมจะมาทำเป็นพวกทอดซะส่วนใหญ่นะหรือจะผสมกับย่างไปด้วยสักนิด ก็ลองดูก็ได้นะฮะขำๆเนาะแต่ที่จริงแล้วผมว่าแค่นั้นก็อร่อยแล้วแหละ นะครับทีนี้เนี่ย ตอนทอดก็ให้น้ำมันมันร้อนนิดนึงนะ แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวกลับมาดูนะครับ ครับตอนนี้เนี่ยน้ำมันก็ร้อนแล้ว นะเราจะทำปากเป็ดทอดโดยที่มีกระเทียมเจียวด้วยหอมๆนะครับ ผมก็เอากระเทียมเนี่ยไปเจียวเลยก่อนที่จะทอดเป็ด น้ำมันมันก็จะได้แบบว่าหอมกระเทียมใช่เอ้ยหอมกระเทียมเจียวใช่ไหมครับแล้วก็ เวลาปากเป็ดไปทอดปุ๊บมันก็จะแบบโอ้ มันใช่เลยนะฮะมันใช่เลย ทีนี้ก็เพียงแค่เจียวธรรมดาเลยใช้ไฟกลาง ค่อนข้างแรงนะฮะสลับกับไฟแบบว่ากลางๆเราจะได้กระเทียมที่มัน แบบว่า กรอบนานนะครับแล้วก็สีสวยเนาะส่วน กระเทียมเนี่ยถ้าเกิดพวกชิ้นเล็กๆนะมันจะสุกก่อนถ้าเราทำไม่เยอะเราช้อนก่อนก็ได้นะครับอันนี้สไตล์โฮมเมดแต่ถ้าเกิดทำในปริมาณที่แบบว่าโอ้โหแบบทำขายอะไรเงี้ยควรจะต้องสับให้เท่ากันซอยให้เท่ากันหรือว่าตำให้เท่ากันยังไงก็ได้ให้มันเท่ากันเพื่อที่มันจะได้สุกพร้อมกันนะครับแค่นั้นเองเนาะแล้วเดี๋ยวรอกระเทียมให้สุกเท่ากันแป๊บนึงนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันครับ ครับตอนนี้กระเทียมเจียวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของน้ำมันแล้วเนี่ยมันก็จะหอมกระเทียมนิดนึงแล้ว เพราะฉะนั้น ได้เวลาแล้วล่ะครับ ที่จะต้องเอาไปทอดนะฮะ พยายามอย่าให้ซีอิ๊วนะฮะที่เราหมักหรือว่าน้ำเป็ดเนี่ยมันลงไปเยอะมันจะกระเด็นนะครับระหว่างนี้ก็ระวังด้วยเนาะ นะครับ อุ้ย <laughs> เฮ้ยอะไรกันเนี่ย มันกระเด็นอย่างเงี้ย พระเจ้า เอาเลยไหมครับ อีกสักที ผมลงเลยนะครับ ประมาณว่าตัดต่อแล้วนี่นะครับก็ใส่ไปเลยนะครับ อาจจะระวังกระเด็นนิดนึงนะครับ เวลาก่อนจะทอดก็สะเด็ดน้ำดีๆสะเด็ดซีอิ๊วอะไรอย่างนี้ให้ดีๆนะครับนี่ก็จะไม่กระเด็นละเห็นไหม อาจจะโรยเกลือด้วยสักหน่อยก็ได้นะครับในน้ำมันมันก็จะกระเด็นน้อยลง เพียงแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเองก็จะสุกแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันครับ โอเคครับปากเป็ดทอดก็เสร็จก่อนเลยนะครับ เสร็จเร็วนะครับ เป็นคนเสร็จเร็วนิดนึงนะฮะตากล้อง <coughs> นะครับก็เนี่ยแหละเนาะสีก็ประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดชอบแบบเหนียวเหนียวกินแก้มเหล้าอะไรเงี้ยเคี้ยวแบบ เคี้ยวเพลินๆเคี้ยวมันๆแบบว่าเหนียวเหนียวหน่อยก็ทอดอีกก็ได้ทอดนานๆมันจะได้เหนียวเหนียวเนาะแต่ถ้าเกิดชอบแบบนุ่มๆนะครับ ชิลๆแบบไฮโซนิดนึงก็อาจจะไม่ต้องทอดให้มันนานมากประมาณนี้ก็กำลังดีแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยไปจัดจานโรยกระเทียมนิดนึงอะไรก็ว่าไปนะสำหรับการทอดก็จบไปได้ด้วยดีนะครับเรามาดูที่การย่างต่อดีกว่า เนาะผมก็จะย่างไฟอ่อนไปเรื่อยๆนะครับอ่อนบ้างกลางค่อนข้างอ่อนบ้างนะครับจนมันสุกทั่วกันสีแบบว่า น้ำตาลออกไปทางน้ำตาลเข้มเนาะตอนนี้ก็สีประมาณนี้อยู่นะฮะ รอสักแป๊บหนึ่งแล้วกันแล้วกลับมาดูนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับทั้ง ปากเป็ดทอดแล้วก็ปากเป็ดย่างนะ ทีนี้ก็เหลือแค่เพียงแค่จัดจานเท่านั้นเองครับ ผมก็จะลองมาวางให้มันเป็นแบบว่า สุ่มๆดูไม่รู้จะได้หรือเปล่าเหมือนเรียนลูกเสือเนาะนะลองดูสิ นะครับก็จะต้องมีอย่างนี้ อย่างนี้ก่อนใช่ไหม เฮ้ย ก็ประมาณนี้นะครับเหมือนเรียนลูกเสือเลยเนาะ ผมจะมีใบตองรองนิดหน่อยเท่านั้นเอง ง่ายๆนะครับบนเมนูวันนี้ การจัดจานผมก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากด้วย นะ แหม เอาเป็นว่าง่ายๆไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวตอนถ่ายรูปค่อยจัดอีกทีเนาะ มานะครับประมาณนี้ เนะให้มันดูมีแบบว่า ดูมีแบบว่าสูงๆขึ้นมาเนาะ ส่วนย่างเนี่ยก็ ง่ายๆนะครับ ผมก็จะแค่วางเป็นสี่เหลี่ยมไว้เนี่ยพอละ นะครับ ให้ดูเหมือนมีอะไรนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ไอ้ที่เป็นปากเป็ดทอดก็โรยกระเทียมเจียวใช่ไหม ส่วนในเจ้าที่เป็นย่างเนี่ยก็ ใบมะกรูดทอดก็ได้นะเพื่อเอาสีสันเท่านั้นเองเนาะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ แทะเล่นๆ กินขำๆนะครับสำหรับอัตราส่วนนะครับสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราครับ foodtravel.tv นะครับวันนี้ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีครับ